สงสารผมเถอะครับ ผมจะใช้เวลาไม่เกิน5 นาที10 นาที ฝากไปถึงพี่น้องทางบ้านด้วยครับส่งเสียงดังๆให้พี่น้องทางบ้านด้วย วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ หลายคนโทรมาต่อว่าผมตั้งแต่เมื่อวานรู้ข่าวโคราชจะแถลงนโยบายพี่โตโกรธอะไรหนูโกรธอะไรผมทำไมไม่ชวนมาด้วย ข้างก่อนเข้ามาปราศัยหนาสารกลางฉันก็ไม่ได้ไปดิ บางคนก็โทรมาบอกว่าครั้งที่แล้วก็ไปนะอย่างที่พี่โตบอก เอาสำลีไปอุดหูพอเขาให้ของปั๊บก็รีบกลับบ้าน เอาแต่ตัวไป แต่เอาใจให้ชาติพัฒนากล้าใช่ไหมครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านประธานพรรคคณะท่านสุวัฒน์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขาพรรคที่หล่อที่สุดในโลก ท่านเทวันของผม เสียดายวันนี้ หัวหน้าพรรคผมไม่ได้มาเพราะท่านสูงที่สุดในทุกหัวหน้าพรรค วันนี้ท่านให้ผมมาพูดเพื่อจะกราบเรียนกับพี่น้องทุกท่านว่า ถึงแม้ผ่านมาเราจะเจอ มหันตภัยครั้งใหญ่ ที่ทำให้ชาติพัฒนาของเราเหลือสสเขตผมเพียงคนเดียว ถึงแม้ผ่านมาเราจะมีสสในระบบบัญชีรายชื่อเพียง2 คน แต่สิ่งหนึ่งบนระยะเวลา4 ปีเต็มเกือบจะถึงอีกเพียง12 วัน ผมเองครับอยากจะบอกกับท่าน หลังจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาปี 2562 ทั้งประเทศไทยเหลือผมอยู่เพียงคนเดียว คนที่โทรให้กำลังใจผมคนแรกคือท่านสุวัฒน์ โต คุณรู้ไหม ว่ายังดีที่ชาติพัฒนายังเหลือคุณอยู่ ท่านไม่โกรธท่านไม่ว่าคนโคราช เพราะท่านรู้ดีว่าการเลือกตั้งในปีนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูญที่ผิดปกติในการกำหนดการเลือกตั้งที่มีพรรคการเมืองมากมาย อย่างที่สองก็คือการเลือกตั้งที่ใช้บัตรเพียงใบเดียว และสำคัญที่สุดไปกว่านั้นครับ วันนี้ผมอยากจะมาขอบคุณพี่น้องชาวเขต2ชาวโคราช ที่ท่านให้กำลังใจผม ผมเบอร์18จำได้ไหม พอเราเบอร์1ก็ยกนิ้วเดียวเบอร์2ก็ยก2นิ้วเบอร์18จักจะยกขายกมือยังไงก็ไม่ถึง ก็ใช้วิธีโอเคนะจ๊ะ เดินไปทุกที่ หน้าดำคือ น้ำหนักลดไป10 กิโล เพราะใจรักอยากสร้างพรรคของบ้านเราคือพรรคชาติพัฒนา ไม่เป็นไรครับ ท่านสุวัฒน์ท่านเทวันบอกคุณเป็นคนเดียวคุณก็ทำหน้าที่ของคนโคราชทั้งจังหวัด เพราะฉะนั้นในผ่านมา4 ปี ผมกล้าพูดได้เลยครับ เวทีในสภาผู้แทนราษฎรที่ผมเข้าไปเป็นในครั้งนี้ ว่าอาวุโสก็อาวุโสแหละครับถ้านับจริงๆเนี่ย5 สมัย ท่านเทวันให้ผมไปเป็นวิปรัฐบาล ให้ผมไปเป็นกรรมาธิการ2 คณะ แต่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นไอ้ดีกว่านั้นอีกไม่ใช่ซ้ำร้าย ผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณ4 ปีติดกัน ปกติเนี่ยคนจะเข้าไปเป็นกรรมาธิการได้ จะต้องมีสส10 คน ชุมชนเมืองกลายเป็นเมืองอกแตก ผมร่วมกับพี่น้องชาวบ้านใหม่ ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาในสมัยนั้นท่านผู้ว่าวิเชียร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของทั้งสองตำบลและพี่น้องชาวโคราช เรายื่นหนังสือครับ ไปในทุกแห่งและสุดท้ายผมได้เวลาในการยื่นกระทู้สดในการสอบถามรัฐมนตรี สู้มา 3-4 ปี วันนี้ข่าวดีออกแล้ว ว่าขณะนี้อธิบดีกรมรางผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสือถึงท่านปลัดกระทรวง บอกว่าแบบก่อสร้างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเงินงบประมาณเพื่อที่จะทำหนังสือจากปลัดกระทรวงไปครม.ให้อนุมัติในการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้ ถ้าเราไม่ต่อสู้ ปัญหาก็จะเหมือนกุดจิกวันนี้คนกุดจิกออกมาเรียกร้อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องชาวโคราช และเราทำในฐานะที่เป็นสสของโคราช ถ้าท่านเห็นผมอภิปรายในสภา ผมไม่เคยบอกว่านายวัชรพล โตมรศักดิ์เป็นสสเขตไหน แต่ผมจะพูดยังไงรู้ไหมครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมวัชรพล โตมรศักดิ์ โคราช พอตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อ ผมก็เพิ่มสร้อยเข้าไปหน่อย กับผมวัชรพล โตมรศักดิ์ โคราชชาติพัฒนา ให้มันรู้ซะบ้าง อันที่สองครับโครงการมอเตอร์เวย์อย่างท่านเทวันท่านสุวัฒน์พูด มันมีที่ไหนครับเงินลงทุนไปตั้ง 7-8 หมื่นล้าน ระยะทาง169 กิโลเมตร จะต้องเสร็จแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ก่อน3 ปี ในทุกปีผมลุกขึ้นอภิปราย บอกว่าท่านนายกท่านรัฐมนตรี ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องเปิดใช้บางช่วงจากปากช่องมาโคราช ไม่ใช่เปิดจากปากช่องมาสีคิ้วเปิดจากปากช่องมาขามทะเลสอก็ทำไมไม่เปิดมันหมดเลย แล้วเปิดมันทุกวัน ไม่ใช่ลงทุนแล้วจะเปิดใช้มอเตอร์เวย์เฉพาะช่วงเทศกาล เงินลงทุนตั้ง80,000 ล้านนี่ครับสู้แล้ว วันนี้มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะเปิดใช้ถาวรจากปากช่องมาโคราชปีนี้ ต่อจากนั้น ผมวกเข้ามาในเมืองสักนิดหนึ่ง ผมได้คุยกับท่านนายกเทศมนตรีคนที่ขยันที่สุดในโลก ท่านประเสริฐบุญชัยสุขได้คุยกับพี่น้องประชาชน ก่อนหน้านี้ประมาณปีกว่าเรามีปัญหาเรื่องเรือนจำบางแห่งในจังหวัดบางจังหวัดผมการยิงกัน และสำคัญไปกว่านั้นก็คือเรือนจำนครราชสีมาของเรา มีอายุเก่าแก่70 กว่าปี ตอนสถานการณ์โควิดมีคนติดโควิด 2-3 พันคนเพราะแออัด ผมก็บอกว่าพื้นที่38 ไร่แปลงนี้ ทำไมเราไม่ได้ย้ายออกไปข้างนอก แล้วเอาเรือนจำนี่เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นปอดของคนโคราช ต่อสู้เรื่องนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นปากเป็นเสียงไม่ใช่เฉพาะเขตผมแต่เป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งโคราช เรื่องน้ำท่วม ผมไม่ซ้ำประเด็น แต่สิ่งหนึ่งถ้าท่านได้เห็นผมออกรายการทีวีรัฐสภา ถ้าได้เห็นผมอภิปรายในสภา เรื่องการก่อสร้างคลองโคกแฝกอย่างที่ท่านสุวัสดิ์พูดน้ำเข้าเมืองมีลำตะคองมีลำบริบูรณ์ประตูแยกน้ำอยู่โคกกวด ถ้าไม่มีประตูแบ่งน้ำตรงนั้นน้ำเข้าเมืองมากน้ำก็ท่วม ผมบอกว่าปี 53-54 น้ำท่วมโคราช10 กว่าปีที่ผ่านมาเราไม่มีงบประมาณในการบริหารจัดการเลย นี่ทำนี้สส16 คนไอ้14 คนในตอนนั้นวันนี้จบหมด แต่สุดท้าย วันนี้คลองโคกแฝก ที่ก่อสร้างมาในเงินงบประมาณของทางชลประทานเพื่อเรา ผมอภิปรายจนกระทั่งวันนี้ท่านอธิบดีบอกว่าเฮ้ยมันถูกต้องเลยเพราะถ้ายังดำเนินการก่อสร้างคลองโคกแฝกในรูปแบบเดิมไม่มีเหล็กเส้นเป็นคลองขนาดใหญ่มันจะพังทั้งหมด สุดท้ายเรื่องนี้ก็คือการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเมืองหลายท่านคงไม่ทราบ ไปเปิดดู YouTube ครับ เรื่องนี้ผมเอาไปอภิปรายในสภาและเรื่องสำคัญที่ผมสู้มาโดยตลอด อุโมงค์แยกปีกษัตริย์และเทอร์มินอล 21 จริงๆแล้วเราได้อุโมงค์เทอร์มินอลมาก่อนนี้10 ปีที่แล้ว แต่เสียดายอย่างเดียวครับ มีประชาชนบางส่วนกลัวว่าจะเกิดผลกระทบ ทำให้งบประมาณนั้นต้องถูกโยกไปลงที่ขอนแก่น แต่ท้ายที่สุดในวันนี้ ผมขอบคุณพี่น้องสองเส้นทางที่ก่อสร้างอุโมงค์ ที่เราทุกคนยอมรับในความเจริญเติบโตของเมืองโคราชเรา ท่านรู้ไหมครับสถิติเก็บมีรถจำนวน120,000 คัน เวลาที่มีคนป่วยจะไปโรงพยาบาลมหาราชรถติด วันนี้ตอนเย็นตอนเช้ารถติดนะ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงต่อสู้ ในห้องงบประมาณก็พูดอภิปรายทุกครั้งที่ผมมีโอกาสในทุกปี เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าอุโมงค์ตัวนี้ไม่ก่อสร้างมอเตอร์เวย์สาย 6 เสร็จมีการทำทางเชื่อมจากมอเตอร์เวย์สาย 6 ข้ามฝั่งมาโรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2แล้วถ้าเกิดรถมาติดแยกปีกษัตริย์ นั่นหมายความว่าวิบัติเลยครับที่การจราจรจะเกิดปัญหา เดือดร้อน วันนี้ข่าวดี อุโมงค์2ตัวนี้ได้รับเงินงบประมาณเรียบร้อยแล้วจะก่อสร้างในเดือนกรกฎาคม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมหยิบเอามาเพียงเล็กน้อย ให้กับพี่น้องชาวโคราชรู้ว่าสสคนเดียวกับปฏิริษีอีก2คนเราทำได้ เราไม่แตกแยก เราไม่แบ่งขั้ว เรามีอย่างเดียวก็คือเราอยากจะเดินหน้าทำเพื่อชาวโคราช สุดท้ายครับของแถม ผมได้รับมอบหมายจากท่านสุวัฒน์ให้ไปดูแลฟุตบอลสวัสดิ์ครับ ผมไปทำสวัสดิ์ครับอยู่4 ปีตามที่รับปากกับท่านเพราะท่านให้ผมสัญญากับท่านว่าโต คุณจะต้องเอาสวัสดิ์แคทขึ้นไทยแลนด์ลีกนะ โคราชเราจังหวัดใหญ่ทำไมเราต้องไปดูบอลจังหวัดชลบุรีทำไมเราต้องไปดูบอลสุพรรณทำไมเราต้องไปบุรีรัมย์ สุดท้ายพี่น้องชาวโคราชให้การสนับสนุนครับ สวัสดิ์แคทขึ้นไทยลีก วันนี้ก็แค่อยู่ท้ายตารางเฉยๆอีกไม่กี่วันก็ขยับขยับขยับ และผมเองก็ผันตัวเองตามที่ผู้ใหญ่มอบหมาย บอกว่าถ้าโคราชจะเป็นเมืองกีฬาฟุตบอลอย่างเดียวไม่ได้ ผมก็ไปต่อสู้วอลเลย์บอลครับ ร่วมกับทางจังหวัดร่วมกับทางกองทัพ ร่วมกับคุณแม่ปทุมพันธ์วิสุทธิ์ต้องยกย่องท่านและนายกปรีชาตลอดจนพี่น้องชาวโคราช ดูสิครับได้2แชมป์ ทีมหญิงเราแพ้มาตลอดลุ่มๆดอนๆทีมชายไม่แพ้ใครเลย17 นัดเป็นแชมป์ไร้พ่ายสร้างสถิติใหม่ และผมเป็นแชมป์8สมัย ส่วนทีมหญิงเป็นแชมป์สมัยที่5เราแพ้เข้ามาตลอดมีใครได้ดูบ้างครับวันที่แข่งขันถ่ายทอดสด มันไหม นี่นะครับชาติพัฒนากล้าไปค่อยๆไปค่อยๆมาถึงเวลาเข้าวิ่ง16 คนเลย ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมอยากจะกราบเรียนท่านว่า มีหลายพรรคการเมือง มาติดต่อมาพูดคุยกับผม ผมบอกกับทุกพรรคครับผมขอบคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมฟังจากปากท่านสุวัฒน์ ผมได้มีโอกาสไปคุยกับท่านส่วนตัวมาประมาณสัก 4-5 เดือน ผมถามว่าท่านครับ วันนี้ถ้าเรายกเอาลูกหลานของท่านก็คือพวกผมไปสัก 4-5 คน ไปอยู่พรรคไหนท่านก็ได้เป็นรัฐมนตรี ไปอยู่พรรคไหนท่านก็ได้เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นตัวแทนของประชาชน ท่านบอกโตคุณรู้ไหมณชาติฝากพรรคนี้เอาไว้กับผม ผมจะไม่ยอมให้มันจบที่ผมได้ ผมก็พูดกับพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเรามีสสยกตัวอย่างเช่นเหมือนกีฬาวอลเลย์บอล ท่านเทวันไปทำฟุตบอลผมไปทำวอลเลย์อีกคนหนึ่งไปทำตะกร้ออีกคนหนึ่งไปทำบาส เหมือนเฟซบุ๊กที่เขาเขียนมาถ้าสสโคราช14 คน 16 คนช่วยกันทำกีฬาคนละประเภทไม่ต้องไปร่างนโยบายอะไรมากมายเลย เพราะฉะนั้นโคราชเราจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องจำสมัยนชาติได้ไหมครับ คนเข้าเมืองมา มาซื้อรถมาซื้อทองมาซื้อตู้เย็นมาซื้อทีวี แต่พอจากนั้นมามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเลือกพรรคนั้น3 คนพรรคนี้4 คนพรรคนี้5 คน